เคยเกิดอุบัติเหตุที่หัวเข่า และแม่แนทไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้เลย ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณทุกวันนี้เข่าข้างเนี้ยแม่แนทงอได้แล้ว วัดใดที่ต้องการนางรำไม่มีนางรำแนทก็จะมารำค่ะ เป็นการตอบแทนท่านด้วย เป็นผู้ศรัทธาในองค์ของท้าวเวสสุวรรณด้วยประสบการณ์ของแม่แนทแล้วแม่แนทเคยเกิดอุบัติเหตุที่หัวเข่าไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้เลย ก็เลยขึ้นธูปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณว่าลูกขอได้ไหม ให้สัญญากับพ่อว่าเมื่อสำเร็จชีวิตดีขึ้น ก็จะมารำถวายให้ท่านต่อเนื่อง ทุกวันนี้เข่าข้างเนี้ยแม่แนทงอได้แล้ว แล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิได้ คือแม่แนทกลับมารำได้แล้ว แล้วก็งอเข่าได้แล้ว วัดใดที่ต้องการนางรำไม่มีนางรำแนทก็จะมารำค่ะ เป็นการตอบแทนท่านด้วยที่ท่านให้พรอันประเสริฐมาสำหรับแนทแล้วเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาและสัจจะ ถ้าเรามีศรัทธาบวกสัจจะ อันเนี้ยแม่แนทพูดได้เลยว่าถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้ ถ้าเราไม่ลองที่จะขอท่านดู เราก็จะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ใครที่ดูรายการสถานีความเชื่อ ก็ลองมาสัมผัสดูความศรัทธาที่เรามี พอท่านให้เราก็มอบให้ท่าน ลองมาสถานที่แห่งนี้ค่ะ วัดดอนใหญ่ มูแล้วปังจริง ถ้าเรามาขอเราขอแล้วเราต้องให้ท่านด้วย ให้ด้วยใจศรัทธาให้ด้วยสัจจะแล้วจะสำเร็จ